วันนี้ Bewell มี 5 อาการสำคัญที่จะมาบ่งบอกว่าคุณเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังอยู่หรือเปล่านะคะ อาการกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังนะคะ หรือในชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า myofascial pain syndrome เนี่ย คือเป็นอาการหลักๆของคนที่ทำงานออฟฟิศเลยค่ะ หรือเราจะชอบเรียกกันว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะมีอาการแบบปวดกล้ามเนื้อคอบ่านะคะ แล้วเราจะรู้ตัวได้ยังไงนะคะ ก็คือเราจะมาเช็คด้วย 5 อาการนี้เลยค่ะ อาการที่ 1 นะคะ มีอาการปวดกล้ามเนื้อค่ะ ใครที่กำลังมีอาการปวดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่อยู่นะคะ อันนี้เป็นอาการแรกเริ่มเลยค่ะ อาการที่2นะคะก็คือการที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีจุดกดเจ็บค่ะ อย่างเช่น การที่เรามีกล้ามเนื้อมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามือเรากดไปโดนเนี่ยแล้วเราเจ็บแบบรู้สึกสะดุ้งเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอาการที่ 2 ค่ะ ส่วนอาการที่ 3 นะคะก็คือมีอาการปวดแล้วก็ชาร้าวไปบริเวณอื่นค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะปวดคอแล้วก็ชาร้าวมาที่บ่า หรือบางคนหนักเลยเนี่ยตั้งปวดตั้งแต่คอแล้วก็ชาร้าวมาลงมาที่ปลายแขนได้เลยนะคะ แล้วก็อาการที่ 4 นะคะก็คือก้อนกล้ามเนื้อค่ะ บางคนเนี่ยจะมีก้อนกล้ามเนื้อตรงเนี้ยที่ปูดมากกว่าอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้งานกล้ามเนื้อตรงคอบ่าหนักมากเกินไปนะคะ แล้วก็อาการสุดท้ายเลยก็คือองศาการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเนี่ยของเราเนี่ยลดลง อย่างบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยกแขนแล้วแบบรู้สึกมันตึงๆกว่าปกติ หรือว่าหันคอซ้ายขวาแล้วรู้สึกตึงมากกว่าปกติ อันนี้ค่ะก็เป็นอีกอาการหนึ่งนะคะ ที่บ่งบอกเลยว่าคุณกำลังมีอาการของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังอยู่ค่ะ ใครที่มี 5 อาการอย่างที่แอมได้บอกไปนะคะ ก็ต้องรีบไปหาหมอหรือว่าพบนักกายภาพบำบัดโดยด่วนเลยนะคะ อาการเหล่านี้จะได้ดีขึ้นนะคะ หรือใครที่แบบอยากป้องกันในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมอยากดูแลในเรื่องของการปรับท่านั่งทั้งยังไงให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถแวะมาที่หน้าร้านของทาง Bewell ได้เลยนะคะ หน้าร้านของเราตอนนี้มีทั้งหมด 6 สาขาเดี๋ยวแอมขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเซฟเก็บไว้หรือว่าแชร์ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ